นะครับ เออ หายก็ไปนานเลยกลับมาละ เออ ติดธุระนิดหน่อย
เกมหัวคุย
ผม อันนี้ก็บอกสำหรับอันนี้คนคนอันนี้นะแค่จะจะเริ่มเล่นเอ่อ eFootball แล้วเนี่ย มัน มันแจกไอ้เป็น epic free ให้มาเคลียร์พวกเนี้ย เออนี่นี่นี่สามสิบ anniversary นี่ นี่แล้วผมจะบอก quest นะ นี่ อันนี้ login อันนี้ login นะ นี่ login ไอ้พวกนี้ก็ เนี่ยได้เคลียร์ให้หมดได้เลย ผมจะบอกเลย อันนี้ แข่งกับ เอ ไอ ให้ชนะครบประมาณ สิบแปดอันนี้ของผมสิบแปดถ้าตามตามผมนะ คือได้แน่นอนคือได้แล้ว เนี่ยแข่งกับ เอ ไอ ให้ชนะครบสิบแปดแล้วก็แมตช์ P แมตช์ พี วี พี ให้ครบ เอ่อ ของผมมันก็เจ็ดก็ได้อะ ประมาณ น่ะถ้าเคลียร์ปุ๊บมันก็จะเคลียร์ object พวกนี้ไปด้วย มันก็จะได้อีกร้อยทอง แล้วก็ชุดด้วยนะ นะมันก็จะได้พวกนี้ แล้วก็เลยไปสุ่มไอ เอ่อ big time นั่นของ epic เก่า นะครับ และมันมีกิจกรรมแจกฟรี แต่ไอแจกฟรีผมสุ่มไปละ มันก็จะเป็นแบบ แบบนี้ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เป็น นี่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 ผมก็ยังไม่ได้เลือก มันจะให้คุณดูได้ดูเลย นี่นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย อุ้ยแต่แต่เก่งๆก็เยอะนะ ผมสนใจเป็นคานาวาโลกับฟานบัตเทน วานบัตเทนอะไร เอ่อทุกคนชอบไหนก็ อันนี้เป็นไอเป็นที่ทำ quest นะคือคือแลกแลกได้เลยแล้วมันจะมีแบบแบบแจกให้สุ่ม ก็คือสุ่มสุ่มตัวแบบในนี้แหละ ถ้าโชคดีก็ได้ มันจะมีแบบ epic ใหม่ก็เป็นลูนี่แหละเนี่ย ก็ มันก็ดูดี แต่ แต่สำหรับผมผมว่าเป็นผมชอบแบบตัว beta แบบฟาร์มบัตเทนดีกว่า ผมว่าผมจะแลกฟาร์มบัตเทน พูดถึงก็แลกเลยดีกว่า แต่คานาวาคานาวาโลก็น่าสนนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็ตัดสินใจทีหลังกัน ผมเล็งสองตัวเนี้ย ผมสุ่มได้อันนี้พอสโคมาไง แต่ เนี่ยนี่แจกประมาณนี้ ถ้าคนเล่นอะได้แน่นอน นี่นี่และไอ้ที่แจกให้สุ่ม big time ก็อันนี้ ผมเสียดายเลยผมผมสุ่มไม่ไม่ได้เลย โอ้ย ถ้าได้คาร้อยกะว่าจะเอามาเปิด ก็เอามาเปิดโค้งมงงงหน่อย โยก็ชอบอะริวโด แต่ส่วนตัวผมเจอลาอยู่แล้ว กับลิงกาแหละตัวท็อปเลยเนี่ย อืม เจอลากับลิงกาเนี่ยอืมถ้าได้มาหวานป่าแต่แต่มันไม่ได้ไง ก็จบเลย เศร้าเลย แล้วก็มันก็จะมี quest พวก quest รายสัปดาห์ ก็สองอันนี้ก็เป็นได้นี่อันนี้ มันเป็นจะมีสองอัน มันก็ได้ทองห้าสิบทั้งคู่ตาเล่นชนะ ชนะแมตช์แรกอ่ะมันก็จะได้ห้าสิบทั้งคู่ แล้วก็เป็นอีเวนต์อันใหม่ เป็นของ ถูกครับทัวร์อีเวนต์มาเออใช่ใช่ทัวร์อีเวนต์ เป็นของทัวร์อีเวนต์ก็จะได้เป็นที่ไปสุ่มเอ่อ เอ่อ Player of the Week ใช่ใช่ Player of the Week ใช่วะ นั่นแหละ เป็น Player of the Week ครับ นี่ประมาณนี้ ก็มาให้ทุกคนรู้ก่อน เพื่อคนมาเล่นเนี่ยจะได้ไม่พลาด ผมก็เริ่มเล่นใหม่เหมือนกัน ก็คือรหัสเก่าไปหน้าไปละ ผมก็เริ่มเล่นใหม่เป็นเป้นี่ เอ๊ะไปกดอะไรวะ นี่ ผมกดเริ่มเล่นใหม่เป็นไอ้ผมรีเป็นเป้เอ่อ โชว์ไทม์แล้วก็นั่นแหละ ก็ก็พอเล่นได้อยู่มันก็เร็วอยู่ ครับแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ มาบอกข่าวสารให้เขารู้แค่นั้นแหละ ให้ให้รีบมาเล่น ถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นก็รีบมาเล่นครับ เอาวันนี้มันก็มีแค่นี้แหละบาย
เล่นก่อนวันพฤหัสนี้ไม่งั้นจะหมดเขต
และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ